บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวอยู่พินอยู่
เฮ้ย โทรบ้างนี่ นับว่าเป็นบุญคอเอามาเสียบตรงนี้ก็ได้นี่
มันถอดปลั๊กมาไม่ได้อะ
เออว่ะ
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร หาลูก อยากไปอยู่จังที่สมุทร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม
สิวหน้าบีบ
่จริง หนอกแล้วเหรอ
เขารักน้องสาวแก้มเรือ
เนี่ยสิวขึ้นตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง พี่จะไปขอ
จะ
ไป
เนี่ยนะ
ขอ ถ้าพี่จะไปขอ
เอาดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆทำได้แต่ร้องไม่ถูก
จำได้ยัง
ทำไมมันหลุดอ่ะ
อ้าวออกทำไมอ่ะ
ไม่ได้ออกมันหลุด
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
สัญญาณก็มีนี่หว่า
อันนึงแบตหมดเหรอพี่คชา
ใช่ชาร์จอยู่
จบแล้วอ่ะ
เอาเอาใหม่ใหม่ ใหม่เริ่ม
เอา เดี๋ยวลองคิด blocking กันเองก่อนพี่แบบ น่าจะทำอะไรมั่ง
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
จะอีกนานเท่าไหร่
บ้านเอ้ยบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ยัง ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาครลองไงวะ
รู้เหรอ
คนงาม คนงามมาเที่ยวดาวข้างนอง
เฮ้ยเล่นเกมอะไรอ่ะ นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบ
นับว่าเป็นกรรมของน้อง
พี่ที่ทักน้องก่อน
ไปอยู่จังที่สมุทรสา
กับความโศกความ
ค
น้อยใจ ไม่เคย
เป๊ะเป๊ะ
ร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวมาพูดพูดลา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 
พี่ทำนาปลูกข้า
ลา
ว
ลาลา
รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
ข้าวไม่ทอดทิ้ง จะว่า
อันนี้เต็มป่ะแบต น้องก็สุดมันเป็นสุดแสน
เนื้อผิดนะ
อืม
รับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา
ก็ไม่ได้นี่
พาร์ทเหรอ
เกลือ
ไม่ฟีฟ่าเข้าไม่ได้
เฮ้ยอยากเล่นอ่ะ หมดเกลี้ยงเลยเหรอ
เล่นเลยเดี๋ยวพี่เล่น
ชาร์จนานเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ทราบแล้วทำไมไปนั่งตรงโน้น
เออไปเล่นลูกกันมา เออต้องยกมาด้วย ไปบ้านพี่เต๋า
นั่งห้องนี้แหละพี่เล่นแป๊บเดียวเนี่ยใครเครียด ถ่ายกันเล่นก็ได้
ไม่เอา
พี่ไปนั่งแกะเพลงต่อ